คลิปในวันนี้นะครับจะเป็นการรวมงานรีโนเวทบ้านหลังนี้นะครับสองวันไว้ด้วยกันก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเมื่อวานวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ซึ่งทีมช่างเขาก็หยุดงานไม่ได้ทำงานเพราะว่ามันเป็นงานภายนอก ถ้าฝนตกเนี่ยจะทำงานไม่ได้เลยนะครับ แต่ผลดีของฝนที่ตกนะครับ มันทำให้เราเจอปัญหาของตัวหลังคานะครับ ที่เราได้ติดตั้งไปที่ช่างได้ติดตั้งไปนะครับ ก็คือในส่วนของแผ่นสุดท้ายที่บริเวณจั่วนะครับ ที่มันมาประกบกันเนี่ย ตรงนี้แปมันห่างนะครับ เพราะของเก่าเขาอะเขาใช้เป็นปูนปั้นนะครับ เพื่อปิดครอบสันจั่วมันก็เลยไม่มีปัญหา แต่ของเราเนี่ยเป็นการใช้ครอบสันจั่วสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งครอบสันจั่วสำเร็จรูปเรามันไม่สามารถครอบตัวแนวของสกรูตัวสุดท้ายแผ่นสุดท้ายได้ครับ มันก็เลยมีในส่วนของน้ำเนี่ยซึมออกมานะครับ ที่บริเวณหัวสกรู ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีการแก้ไขกันนะครับ ซึ่งคุยกับทีมช่างไปแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เจอก็คือบริเวณตัวหลังคาเนี่ยมันมีแผ่นหนึ่งที่มีเหมือนว่ารอยร้าวนะครับ แล้วก็น้ำมันซึมๆ แต่ว่าไม่ได้หยดนะครับ มันก็ซึมๆตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมีการแก้ไขกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็ทำให้เราเจอปัญหาหลังจากที่ฝนตกนะครับ ในส่วนงานของผมนะครับที่ต้องทำหลักๆเลยก็คือการทำฝ้าในห้องนอนห้องนี้นะครับ ที่เมื่อวานผมได้ติดตั้งในส่วนของฉากริมเข้าไปนะครับ ในวันนี้ผมก็เลยมาติดตั้งในส่วนของโครงสร้างของตัวฝ้าแล้ว ซึ่งฝ้าตรงนี้ที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าผมจะทำเป็นฝ้าหลุมนะครับ ลักษณะเดี๋ยวเราลองดูกันในคลิปนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบายขั้นตอนวิธีการแบบละเอียดนะครับ เพราะว่าผมอยากให้เห็นแค่เป็นภาพรวมของการทำเท่านั้นนะครับ ส่วนคลิปที่อยากจะมาแนะนำแบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแยกอีกคลิปหนึ่งรวมถึงจะสรุปขั้นตอนค่าใช้จ่ายสุดท้ายให้ด้วยนะครับ ว่าลักษณะของฝ้าที่ผมทำแบบนี้เนี่ยใช้วัสดุอะไรบ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกแบบละเอียดให้ให้ชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ส่วนภาพรวมในวันของวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยของผมก็คือการขึ้นตัวโครงสร้างของฝ้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะของฝ้าหลุมที่ผมได้บอกไปใช่ไหมครับ เราจะทำเป็นสองชั้น ซึ่งชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นชั้นบนนะครับ เราจะขึ้นเป็นโครงเมนเข้าไปก่อน โครงเมนเนี่ยก็จะวางซอยห่างกันสักประมาณ หกสิบ เซนนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ประมาณ หกสิบ แปดสิบ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ไม่ควรเกิน แปดสิบ นะครับ จากนั้นในงานนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวลวดนะครับ เพื่อใช้แขวนโครงฝ้านะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวซีไลน์หรือไม่ก็เป็นฉากริมเอามาคล้องนะครับ ซึ่งอันนั้นก็สามารถทำได้ แต่ในงานนี้ผมอยากให้มันได้มาตรฐานนิดนึงนะครับ ก็จะใช้เป็นลวดขนาด สาม มิลนะครับ ห้อยกับตัวโครงสร้างหลังคา จากนั้นนะครับเราก็จะเอามาแขวนกับตัวโครงสร้างฝ้าที่เป็นโครงเมนนะครับ โดยการใช้เป็นลวดสปริงกับตัวตะขอปอปานะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแนะนำการใช้งานแบบละเอียดให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งในภาพรวมวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับ ตัวอุปกรณ์ที่ผมสั่งวัสดุนะครับ
มีอะไรบ้างนะ
เป็นกระเบื้องนะครับ ที่จะใช้ในการรีโนเวทห้องน้ำชั้นบนนะครับ ก็มาแล้วนะครับ อันนี้แค่เป็นเพราะกระเบื้องนะครับ ยังไม่รวมพวกปูนกาวนะครับ ก็จะมีตัวคิ้วต่างๆด้วยเนี่ย ตรงนี้หมดงบไปประมาณ เจ็ดพัน เลยนะ เฉพาะกระเบื้องอย่างเดียวนะครับ ยังไม่รวมพวกตัวปูนกาวอะไรด้วยนะครับ ซึ่งเรามีงบประมาณสำหรับห้องน้ำเนี่ยอยู่สักประมาณห้องละ สามหมื่น สามหมื่นห้า ประมาณนี้นะ คิดว่าไม่น่าจะเกินนะครับผม เดี๋ยวทำห้องน้ำเสร็จก็เดี๋ยวจะสรุปค่าใช้จ่ายให้ให้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม ส่วนในวันนี้นะครับทีมช่างก็ทำการแก้ไขปัญหาหลังคาที่ได้เจอเมื่อวานนะครับที่ฝนตกนะซึ่งวันนี้ฝนไม่ตกนะครับก็ใช้วิธีการนะครับใช้เป็น พี ยู นะครับในการยิงอุดนะครับรูของตัวสกรูที่เรายิงเลยแล้วก็ใช้สีเดียวกับตัวหลังคาที่ใช้ทาใต้ครอบครับทาทับอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราแก้ไขนะครับ ถ้าท่านใดมีคำแนะนำก็ช่วยแนะนำได้นะครับแล้วก็ถัดมาทีมช่างก็จะทำการติดตั้งในส่วนของตัวครอบสันจั่วของตัวจั่วด้านหน้าชั้นล่างนะครับที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ โดยวิธีการเราจะติดตัวไดเทคเนี่ยเข้าไปก่อนหนึ่งชั้นนะครับจากนั้นเราก็จะใช้เป็นระบบเปียกก็คือเป็นปูนผสมกับทรายเลยนะครับแล้วก็ปิดเข้าไปบริเวณครอบสันจั่วที่เป็นช่องว่างระหว่างตัวกระเบื้องทั้งสองฝั่งนะครับ จะติดตัวครอบสันจั่วที่เป็นครอบอันหน้าเข้าไปก่อนนะครับลักษณะแบบนี้แล้วก็จะป้ายเนื้อปูนเนี่ยเข้าไปให้เต็ม บริเวณที่มันจะเป็นช่องว่างนะครับไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปได้แล้วก็จะครอบตัวสันจั่วเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ของทีมช่างวันนี้ที่ทำนะครับ นี่ครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลังคาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเดินทางมาประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเหลือพวกตัวครอบอ่าครอบชิดผนังต่างๆที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะเดี๋ยวพามาดูอีกทีนึงนะครับ เหมือนเดิมนะครับในส่วนของตัวผมเนี่ยก็ยังอยู่กับงานฝ้านะครับห้องนี้นะซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานฝ้าที่ ที่ใหญ่อยู่พอสมควรสำหรับการการที่ผมเคยทำมานะเพราะว่าห้องนี้มีขนาดผมบอกเลยว่ากว้างประมาณสี่เมตรหน่อยๆแล้วก็ยาวยาวเกินแปดเมตรด้วยนะครับผมแล้วก็ติดปัญหาเรื่องคานอะไรต่างๆด้วยตรงนี้ผมมันก็มีรายละเอียด ที่เราจำเป็นต้องทำเพราะว่าผมอยากเพิ่มความสูงของฝ้าเนี่ยให้ชนกับ ตัวคานของเขาเลยนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของการติดตั้งนะครับตัวลวดที่ต้องให้มัน ได้ ระดับด้วยนะครับผมหลังจากที่เราติดตั้งตัวลูกนอนเข้าไปแล้วนะครับเพราะลูกนอนสองฝั่งนี้มันจะต้องเท่ากัน เพราะมันต้องข้ามตัวคานคานปูนนะครับมาแล้วเสมอกันด้วยนะครับดังนั้นเราต้องมีการเซตระดับโดยการใช้เลเซอร์เนี่ยนะครับหาระดับให้เท่ากันทั้งหมดนะครับซึ่งก็จะใช้อุปกรณ์ตัวตัวนี้นะครับเป็นเหมือนไม้บรรทัดวัดระดับนะครับเราก็จะเอาไปวัดเนี่ยทุกตำแหน่งของตัวลวดที่เราแขวนไว้เลยนะให้มันได้ระดับที่เท่ากันนะเซตระดับให้มันเท่ากันเลย นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้ในการหาระดับนะครับแต่ถ้าท่านใดไม่มีเลเซอร์หรือว่าไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้เราอาจจะใช้เป็น เป็นเอ็นนะครับขึงยาวๆเลยก็ได้นะครับแล้วก็พยายามหาระดับให้ได้นะครับเพื่อที่จะให้ตัวแผ่นฝ้าที่เราจะติดชั้นบนหรือว่าที่เป็นลักษณะของหลุมบนสุดเนี่ยนะครับมันได้แนวระดับแล้วก็เรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่นะครับอันนี้หลังจากที่ผมหาระดับแล้วก็จะเห็นว่าแนวของตัวฝ้าของเราเนี่ยก็จะได้แนวที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ได้ระดับ ที่เท่าๆกันนะครับพร้อมที่จะติดตั้งตัวแผ่นฝ้าแล้วครับ นี่ครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับที่ผมใช้ในการหาระดับก็เป็นตัวช่วยที่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับตัวนี้มีมีข้อดี กว่าการใช้อุปกรณ์อื่นเพราะว่าตัวแสงเลเซอร์มันจะวิ่งผ่านตัวแผ่นเขาได้นะครับเราสามารถที่จะวางอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเลเซอร์ก็จะวิ่งผ่านทำให้เรามองเห็นได้ ทุกด้านเลยนะครับ ในส่วนของฝ้าที่ผมใช้กับตัวชั้นบนนะครับ ที่เป็น ในส่วนของชั้นบนเนี่ยเพราะว่ามันจะโดนความร้อนจากหลังคาใช่ไหมครับผมก็จะเลือกใช้เป็นฝ้าทนความร้อนนะครับหรือว่าฝ้ากันร้อนได้นะจะเห็นว่าด้านหลังเขาเนี่ยจะมีแผ่นฟอยล์อยู่ฝั่งหนึ่งนี่ครับเป็นฝ้า ฝ้าทนร้อนของคานอฟนะครับตัวนี้ ครับมีความหนาอยู่เก้ามิลนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนฟอยล์สะท้อนความร้อนได้ไม่ให้ความร้อนจากใต้หลังคานะครับลงมาในตัวห้องของเราส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะสีขาวๆแบบนี้เลยเป็นฝ้าเหมือนฝ้าทั่วไปเลยนะครับ วิธีการติดตั้งก็เหมือนกับฝ้าทั่วไปเลยนะครับ โดยในงานนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นนั่งร้านมาช่วยด้วยนะครับเพราะว่าถ้าใช้เป็นตัวบันไดอย่างเดียวมันทำงานลำบากนะครับ จากนั้นตรงนี้ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรนะครับหลังจากที่เราติดตั้งโครงสร้างของฝ้าชั้นบนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวแผ่นฝ้าเนี่ยมาขึ้นตามตำแหน่งที่เราได้ติดตั้งโครงสร้างของแผ่นฝ้าไว้นะครับโครงสร้างของตัวฝ้าไว้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวแผ่นยิปซัมนะครับที่ทำฝ้าฉาบเรียบเนี่ยไล่ติดตั้งไปตลอดแนวเลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะทำหลุมนะครับที่ห่างออกมาจากขอบของตัวผนังทั้งหมดเนี่ยสักประมาณแปดสิบเซนนะครับโดยรอบ นี่ครับเราก็จะติดตัวแผ่นฝ้า ชั้นแรกเข้าไปก่อนนะครับซึ่งงานในวันนี้ของผมก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมต้องทำในส่วนของฝ้าชั้นที่สองแล้วก็ทำหลุมต่างๆตามรูปแบบที่เราต้องการเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในวันถัดไปนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยฝ้าหลุมห้องนี้จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณหลายๆท่านที่ช่วยแนะนำข้อมูลต่างๆนะครับเรื่องของอ่า การทำงานต่างๆที่ช่วยแนะนำมานะครับเดี๋ยวผมจะจะเอาไปปรับปรุงแล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ก่อนแล้วก็ไม่ติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ